เอาจับไว้ก่อน จับไว้เฉยๆจับไว้ก่อน
ใช้แรงงานเด็กเลยวันนี้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มาแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ดึงมาฝั่งนี้ แล้วก็ดึงอันนี้ฝั่งนี้
นี่
ไปนี้
เป็นยัง
ฝั่งนี้
เป็นไหม
โอ้ย น่ะ
เป็นแล้วโอ้ หัวใจทำเป็นแล้ว
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เป็นแล้ว
โอ้ยเอาอีกเอาอีก ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหักอันนี้ก่อนอันนี้วางนี้ให้เสมอกัน
ทำเป็นแล้ว ทำเจ้าของก่อน
เอาเอาผ่านมาฝั่งนี้ เอาอันนี้มาฝั่งนี้
ดึงกลับตรงๆ แล้วเจอกันตรงกลางเจอกันตรงกลาง
เอาเจอกันตรงนี้จะเอแล้วก็บิดเลยบิด
นั่น
บิดเออจับบิด บิดบิดอีกหนึ่งครั้ง เอาอีกครั้งหนึ่ง เอาอีกครั้งหนึ่ง
อ้าวเป็นแล้ว
เย
เด็กๆเป็นแล้วเด็กหญิงพอใจ
้ เสร็จแล้วแค่นี้เองเหรอ มี safety อ่ะผู้ใหญ่มี safety แต่เด็กไม่มี safety
นะ
สอง เอาลงล่างเออมาเจอกันตรงกลางกากบาท กากบาทกากบาท นี่อ่ะบิดหนึ่ง
โอ้
นับให้ดูด้วย
เก่ง
สอง
เก่ง นี่
โอ้ยฉ่ำเลดดึงไม่ได้ <laughs> ไม่มีแรง ฉ่ำเลดฉ่ำเลดเอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
ทำง่ายคุณเอาเพื่อทำง่าย
ง่ายเออ